ค่ะวันนี้นะคะมีพัสดุมานะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพัสดุอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็สั่งของไปแล้วก็อาจจะมีพัสดุ เอฟ ซี หรือว่าอาจจะมีพัสดุเทรดแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นพัสดุอะไรหรือว่าเป็นพัสดุเงิน เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะคะ เท่าที่ดูน่าอาจน่าจะเป็นพัสดุเงินนะคะ โอเคค่ะ ก็ส่งมาจากนางสาว นันทะนันนันทนัทหรือว่าอะไร อ่านผิดขออภัยนะคะ ส่งมาแบบ เอ่อ ติดสแตมมานะคะ นี่นะไม่มีติดสแตมมาเนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาตัดกันเลยค่ะ คือแบบห่อเทปมาอย่างดีอะ เดี๋ยวนะ เหมือนมันแปลกๆ เหมือนเขาใส่ถุงมา นี่นะคะ ไม่รู้อะตัดเลยละกัน นี่นะคะ มันคืออะไร ฮะ นี่นะคะ เป็น อะไรไม่รู้อะ เราไม่ได้สั่งมานะคะ ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมา ตัดเลยละกัน จึ๊บ อันนี้คือเราไม่ได้สั่งมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพัสดุจาก เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ มันเป็นอะไรไม่รู้อะ งงมาก อ๋อ รู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มันเป็น อ๋อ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  เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้ว มันเป็นไอ้นี่ ที่มันเป็นไว้ตัดนะคะ แล้วก็ม้วนใส่แคปซูลค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ อันนี้เราไม่ได้สั่งมานะคะ น่าจะเป็นของจาก เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ไม่มีโน้ต ไม่มีอะไรมาเลย <laughs> ก็งงนะคะ แล้วก็ให้มาเป็นเม็ดแคปซูลนะคะ เห็นเราเคยเห็นอยู่อ่ะ นี่เป็นเม็ดแคปซูลใสๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นกระดาษแบบเนี้ย โอ้ยมันติด นี่นะคะ มีเป็นกระดาษ มีหลายลายเลย แบบรักแฟนรักเธอนะ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ตัดค่ะ น่าจะใช่นะ ในความเข้าใจ ค่ะ ตัดอย่างนี้ แล้วก็ม้วนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ใช่ไหม <gasps> คือ <laughs> งงมากใครส่งอะไรมา แบบนี้หรือเปล่า ไม่เข้าใจ อย่างนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นของจาก FC เนาะ เพราะว่าแบบ เราไม่ได้สั่งมานะคะ แล้วก็ไม่ใช่พัสดุเทรด แล้วก็ไม่มีพัสดุเงินมาด้วยนะคะ งงเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแนะนำให้เขียนโน้ตมาเนาะ เพราะว่าอันนี้เราก็งงนะคะ ไม่มีโน้ตมา โอเค ก็ขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะ มันจะเป็นเหมือนการ์ดข้อความแคปซูลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ หรือว่าใครส่งมาช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ นี่นะ ใส่ถูกด้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ